สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวอุบลสิพามากินก๋วยจั๊บพี่น้องก๋วยจั๊บ มื้อนี้ได้ก๋วยจั๊บมาพี่น้องไปตลาด นี่พี่น้อง เส้นใหญ่ อืม ก๋วยจั๊บเครื่องใน เครื่องในหมูมั้ง มีเลือดพร้อมพี่น้อง ก้อนเลือด อืม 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่ ก๋วยจั๊บเครื่องในหมู มีไข่พร้อม คำเดียวเลยไข่ กินบ่พอเลย อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืมวะ รู้สึกเลย น้ำกระเด็นใส่ข่อย แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ บ่ได้กินดูเด้อ ตลาดก็บ่ค่อยไปดอกมันไกลหม้องอยู่ห่างไกลตัวเมืองกันดาร <laughs> อยู่ถูกถิ่นกันดารโพด อยู่ห่างไกลตลาด ใครเนี่ยแต่ว่าเซเว่นอยู่ไกลอยู่ เซเว่นอยู่หน้าปากซอย อืม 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 สาวอุบลมักกินหวาน อันนี้ก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ย เผ็ดเปรี้ยวหวานนัว ครบรส คันกินก๋วยจั๊บกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสาวอุบลสิกินหวาน อืม ก่อนแบบ เดี๋ยวกินก๋วยจั๊บเดือนอุบลเนี่ยนะพี่น้อง แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ มากอะไรถึงใจกระแช่สาวอุบลได้ค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ